Hi student สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ครูดิวทุกคนนะคะ วันนี้พบกับ English Online ครูดิวนะคะ วันนี้ก็เป็นวันชดเชยของการเรียนนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวัน Mother Day วันแม่นั่นเองนะคะ แต่ว่าเราก็มาชดเชยเวลาเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเวลาเรียนเราจะไม่พอเนาะ เดี๋ยวหลังหลังจากที่นักเรียนได้เรียนกับครูดิวไปเรียบร้อยแล้ว สามารถไปทำกิจกรรมกับคุณแม่ได้เลยนะคะ โอเค วันนี้นะคะก็เป็นชั่วโมงสุดท้ายของ Unit ห้า นะคะ Food and Drink นั่นเองนะคะ Where does water come from นะคะ ขึ้นมาเป็นคำถามเลยค่ะ Where does water come from นะคะ Where คือที่ไหนใช่ไหมคะ Water คือน้ำเขาถามว่าน้ำมาจากที่ใดบ้าง น้ำที่เราดื่มเนี่ย น้ำที่เราดื่มเนี่ย มาจากที่ใดนะคะ มาจากที่ใด เด็กๆลองเดาสิคะว่ามาจากที่ใดบ้าง น้ำที่เราดื่มมาจากที่ใดบ้าง Yes, it's rain ฝนใช่ไหมคะ Yes, good. Okay. In the well บาดาลใช่ไหมคะ น้ำที่เราดื่มมาจากหลายที่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นะคะ น้ำที่เราต้องรู้จักเนี่ยมาจากที่ใดบ้างนะคะ เดี๋ยวครูจะให้ฟังกันเลยนะคะ Listen and repeat นะคะ ดูจากภาพที่หนึ่งนะคะก็คือ rain นั่นเองเนาะ rain นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำศัพท์ที่ถูกต้องออกเสียงว่าอย่างไรนะคะ ขออภัยครูดิวลืมหูฟังนะ Okay, ready to listen? Okay, go.
Pupil's Book, page sixty-seven. Where does water come from?
Where did water come from?
one. Listen and repeat.
Listen and repeat.
one,
Rain.
Rain พูดตามด้วยนะคะ Rain.
two,
Glacier.
Glacier, Garcia.
three,
Well.
Well, well.
four.
Spring.
Spring, spring นะคะ อันนี้ก็คือที่มาของน้ำสี่แหล่งที่เราควรจะรู้จักนะคะ Rain, rain คืออะไร ฝนถูกต้องนะคะ มาจากฝนนั่นเองนะคะ ฝน Glacier, glacier ดูจากภาพคือธารน้ำแข็งนะคะธารน้ำแข็งเขียนคำศัพท์ไว้ด้วยเลยนะคะ เพื่อที่เราจะไม่ลืมนะ well บาดาลนะคะ บาดาล well spring น้ำพุนั่นเองนะคะ น้ำพุนะ spring นะ อันนี้ก็คือแหล่งที่มาของน้ำที่เราควรจะรู้จักนะคะ What can you see in the picture? ภาพที่หนึ่งเด็กๆเคยเห็นไหม What's rain? Rain นะคะ rain อะไรที่นักเรียนเห็นคือฝนนั่นเองนะคะ เคยเห็นเคยเจออยู่แล้วนะคะ Number two, what's that? What's it? Glacier, okay, glacier อันนี้คือ glacier นะคะ And this, what's it? River นะคะ แม่น้ำนั่นเองที่เด็กรู้จักนะคะ river คือแม่น้ำและสุดท้ายคือ well น้ำบาดาลที่พวกเราใช้กินใช้ใช้กันนั่นเองนะคะ Okay, number four, where are the big river in your country? บ้านเรามีแม่น้ำสายใหญ่ไหมเอ่ย In the Bangkok ในกรุงเทพคือเจ้าพระยา River นะคะ แม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองเนาะ แล้วก็มีแม่น้ำสายย่อยๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่สายใหญ่ๆคือแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะคะ ฉะนั้นสรุปแล้วนะคะ แหล่งที่มาของน้ำก็จะมี rain glacier well แล้วก็ spring นั่นเองนะคะ นี่คือคำศัพท์วันนี้ที่พวกเราต้องรู้นะคะ เมื่อเราทราบคำศัพท์แหล่งที่มาของน้ำแล้ว go to the activity book page fifty-four นะคะ ห้าสิบสี่ นั่นเองนะ มาหน้า ห้าสิบสี่ เลยนะคะ ซึ่งเขาจะมีคำศัพท์มาด้านบนนะคะ มีอะไรที่เรายังไม่รู้บ้าง Cloud คือเมฆนะคะ น้ำก็เกิดจากเมฆ เมฆเกาะก้อนเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ได้ความชื้นจากในอากาศกลายตกมาเป็นฝนนั่นเองนะคะ ก็จะมี glacier ธารน้ำแข็งนะคะ mountain mountain แปลว่าภูเขานะคะ rain ดูแล้วเนาะฝนเนาะ river แม่น้ำนะคะ river คือแม่น้ำนะคะ sea ทะเลนะคะ sea ทะเล spring น้ำพุใช่ไหมคะ well บาดาลนั่นเองนะคะ ฉะนั้นตรงนี้นะคะให้นักเรียนเอาคำศัพท์ตรงนี้ไปใส่ในช่องที่เขาเว้นว่างไว้ว่าตรงไหนคืออะไร cloud ได้แล้วนะคะ number two คืออะไรเอ่ย rain ใช่ไหมอ่ะฝนตกก็เอาคำว่า rain มาใส่นะคะ ตรงไหนเป็นภาพคำศัพท์ใดก็ใส่ให้ตรงกับภาพนะคะ โอเค number two นะคะ ข้อที่สองนะคะ เขาก็ให้เราโอ้อันนี้เฉลยแล้ว <laughs> โอเค เอาใหม่นะ ข้อที่สองนะคะ complete the sentence about water เติมคำศัพท์ให้ครบถ้วนนะคะ เป็นประโยคที่เราให้เติมคำศัพท์ให้ครบถ้วน ตามที่เขากำหนดมาให้จากน้ำนั่นเอง Water come from clouds and ขึ้นต้นด้วยตัว R ค่ะ rain ก็จะเป็นเติม I A I N เข้าไปนะคะ พอเขาให้ตัว R มาเรียบร้อยแล้ว แบบนี้พอได้ไหม ซึ่งเขาขึ้นต้นคำศัพท์มาให้หมดแล้วค่ะ ขึ้นต้นคำศัพท์มาให้หมดแล้ว เราแค่เติมคำนั้นให้สมบูรณ์ แล้วหนูจะเติมจากไหนล่ะคะ นี่เป็นคำถามด้านบนค่ะ เป็นคำศัพท์ด้านบนเหมือนกันตรงนี้เลยนะคะ เอาคำศัพท์ด้านบนมาเลือกใช้ให้ถูกต้องให้เหมาะสมกับประโยคนะคะ โอเค การบ้านของเรามีเท่านี้นะคะ ซึ่งเป็นชั่วโมงสุดท้ายของบทที่ ห้า แล้วนะคะ ในสัปดาห์หน้านะคะ จะเป็นการเก็บคะแนนทบทวนตั้งแต่บทที่ หนึ่ง มาเลยนะคะ เราจะไม่เริ่มเรียนในหนังสือใหม่นะคะ เพราะว่ายังรอเพื่อนที่ยังตามงานไม่ทันด้วย คุณครูจะเริ่มทบทวนทบทวนบทที่ หนึ่ง และเก็บคะแนนมาเรื่อยๆนะคะ เพราะเราจะไม่มีการสอบแบบจริงจัง แต่เราจะเก็บคะแนนแบบนี้ไปเรื่อยๆ เป็นคะแนนช่วยไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ถ้านักเรียนเสร็จหน้านี้แล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายภาพลงอัลบั้มของตัวเองด้วยนะคะ เพราะครูดิวเช็คการเข้าเรียนจากการส่งงานเสมอๆเลยนะคะ โอเค see you next time bye.